วันนี้สิมาหาป่าไปปิ้งที่ตอนแรก เราต้องขุดดินก่อน วันนี้กระทะมันมีน้ำก่อน โอ้เช้าเดี๋ยวบ่อันนี้ ไปเบิ่งก็ ว่ามันเป็นจังได โอ้ป่านี่เยอะดีฝนตกเมื่อไหร่ทำไมมันลอยอย่างนี้ รอแป๊บเอาป่าก่อน เอายากนะฮะท่านผู้ชม แล้วมันก็ขึ้นบนผังด้วย
แพ้เบิ่งบ่นี่
เนี่ย ตัวใหญ่ เอามันอาจจะยากนะครับทุกคน ขั้นตอนแรกเอาหม้อไปข้างใส่เผาน้ำมันไปใส่หม้อแล้วก็ เอาไปข้าง ถอกใช้หม้อก่อน ไป และก็รอเครื่องปรุงเราก็มีตอนนี้ก็มีเกลือกับผักกระเทียม นี่เราก็จะปรุงก่อนนะฮะ ปรุงปลาให้เข้ากันก่อน ปลาก็มีไปเยอะ ตักลงไปตรงนี้ก่อน ข้างนอกนะฮะตอนนี้ก็เอากระเทียมลงไปเลย และตอนนี้ก็ ตอนนี้น้ำมันก็เดือดแล้วเราก็จะเอาปลาไปลงใส่ เอาปลาลงก่อนนะฮะ นี่ก็วางไว้ตรงนี้แหละ เดี๋ยวลองตักปลา ที่ละโต ลงทอดก่อนน้ำมันเต้นใส่ แล้วมันก็ไม่เจ็บด้วย แล้วเอาใส่ตัวใหญ่ลงใส่ก่อน ใช้แรงนะเนี่ย เราลองถอยไฟก่อน
บ่น้อยอ่ะ
เออมันจะแตกใส่เรา เราก็ย่านด้วย โลมันแตกใส่ แตกใส่ถ้าอาจจะเจ็บนะ ปลาไม่ตายก็มี แล้วตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะฮะ ตัดขั้นตอนไปตอนมันสุกเลย
หน้าตามันก็สิออกมาเป็นแบบนี้ล่ะมามาชิมมาชิม
เออเดี๋ยวเราก็จะมาชิมนะฮะ
ให้ผู้เฮ็ดชิมเบิ่ง
เวทชิมก่อน ชิมตัวนี้ก่อนแล้วกัน อือหืออร่อยสุดยอดแจ่วนี่มันสุดยอด เข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามากินน้ำกัน
น้องน้องเชฟนี่น้องเชฟ
น้องเชฟเข้ามากินเลย เดี๋ยวพวกเราจะกินน้ำกันนะเนี่ย เนี่ยตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ๆพวกน้องๆก็ขอเข้ามากินด้วย
LupNai ดิ
อื้อหืออร่อยเว้ย
เข้ามากินเลย อือหือกรอบน้ำใน อือหือกรอบจริงๆนะเนี่ย เนี่ย ผมมันก็อาจจะชี้ขม แต่มันก็ไม่ขม อือหือ กรอบ ปลาก็ดังด้วย
เอาเขามาจ้ำอีกครับ
แต่อันนี้ก็ไม่ไหวก็กินกับข้าวด้วย อือหืออันนี้มันก็ ไม่เคยกินปลาแบบนี้เลย
แข็งเลย
ปลาก็เพิ่งทอดปลาทีแรก
อืม
แต่ก่อนว่า พูดว่า จะปิ้งเอาแต่ มันน้อยเกินไป ก็ทอดเอา
หนูหาว่ายัง
<laughs>
ตอนนี้นะฮะ แล้วก็จะมากิน
ฝากติดตามเล็กน้อยช่องโตนี่นำ <laughs>
มันก็อร่อยนะ
โอ้เอามาหมดน้องแล้วเนาะ
แค่เอามาหมดน้องมันก็ น้องก็ เล็กนิดนึง
น้องกอดจะร้องไห้
นี่ก็ แช่แห่เอานะฮะ
จบคลิปจบคลิปปิดคลิปไปนี่
จบ